สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มโพสต์ถามผัดกะเพราเครื่องแน่น120แพงไปไหมเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากหลังผู้ใช้ Facebook จริงสปาร์ตันส์ได้โพสต์ขอความเห็นชาวโซเชียลผ่านกลุ่ม Facebook ชมรมคนรักผัดกะเพราหลังรังสรรค์เมนูสุดคลาสสิกผัดกะเพราเครื่องแน่นๆทั้งกุ้ง4ตัวและปลาหมึกอีก8ชิ้นโปะด้วยไข่เป็ดดาวเบอร์ใหญ่สุดน่ากินโดยตั้งราคาไว้ที่120 บาทอยากรู้ว่าแพงไปหรือไม่โดยภายหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนรักผัดกะเพราเข้ามาแสดงความคิดเห็น300กว่าคอมเมนต์โดยเสียงส่วนใหญ่มองว่าจากปริมาณและคุณภาพของวัตถุดิบที่ใช้ถือว่าไม่แพงบางรายถึงขั้นยอมจ่ายแพงกว่านี้ถ้ารสชาติอร่อยด้วย ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ